สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาส่งงานนะครับให้กับคุณทวิตจอมทองนะครับผมก็ออเดอร์มานะครับจากจังหวัดสุโขทัยนะครับผมก็เป็นปรีโมรุ่นรากหญ้านะครับตัวนี้นะเป็นอัปเดตใหม่ปี 2024 เลยนะครับบอร์ดใหม่ volume ใหม่ body ใหม่นะครับผมแล้วก็ชุดไฟใหม่หมดเลยนะครับรับประกันเรื่องความแรงเรื่องความชัดนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าใส่หูฟังสักนิดหนึ่งนะครับลองฟังเสียงกันดูครับ
จะหลับจะนอนก็เอาแต่คิดถึงเธอไม่สางเปิดไฟให้มันสว่างสลือสลือสโลสเล ยิ่งดึกยิ่งงงยิ่งอ่อนยิ่งล้ายิ่งอ่อนละเฮ ได้ยินเสียงคนปนเปไม่มีวี่แววว่าใครจะมา เจ้าชอมาลีดึกเดินป่านนี้เจ้านอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับทำตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอมาลียิ่งดึกยิ่งยามยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืนเจ้าชอมาลีดึกเดินป่านนี้เจ้านอนไม่หลับ
เดี๋ยวดูชุดซับนะครับ
อีกนานก็ยังไม่กลับทำตาต่อตากับใครต่อใคร
ความถี่นุ่มสุดนะ
เจ้าชอมาลียิ่งดึกยิ่งยามยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน
เราขยับความถี่ขึ้นได้นะครับ ยิ่งขยับขึ้นความถี่ก็จะแน่นนุ่มและก็หนักขึ้นนะครับ เบสสายก็จะมาชัดขึ้นนะครับ จะ เก็บตัวไวนะครับหนักแน่นเลยนะครับ
พันพันราตรีที่จะนี้ไม่เจอใครไม่เคยเธอไปที่ไหนไปกับใครไม่มีไม่มี
ใครชอบแนวแข็งๆนะครับ ก็หมุนขึ้นไปได้เลยนะครับ
โอ้ยทำยังไงอึดอัดใจละสิละสิคืนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉันเป็นห่วงเธอจริงจริงจริง
ใครชอบลูกใหญ่ๆก็หมุนกลับมา
โอรามาซิงก็จะมาซิงอะซองอาเฮียทำเฮียอยู่แล้วไม่ต้องชวนก็มาก็มาเฮ้ยโรมิโอกับจูเลียตยังมามองตาถ้าเธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาจากในตะเกียงออกมานะเธอนะเธอก็ฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ ออกมา เฮเลเฮเลวังกา
นะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้ผมจัดโปรอยู่นะ 2,200 ลดเหลือ 1,990 นะครับผมให้ราคาเดิมเลยนะครับผมแล้วก็มีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานเลยนะครับนะลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมรับประกันให้ว่าตัวนี้เป็นงานโมแท้ๆจากทางร้านแล้วก็มีประกันให้ตลอดใช้งานนะครับไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นานที่